กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับซีรีส์เกี่ยวข้องกับ Device Level Ring หรือ ดี แอล อาร์ ในหัวข้อของคลิปนี้นะครับจะพูดถึงตัว หนึ่งเจ็ดแปดสาม ETAP Module นะครับ ผมได้กล่าวไปหลาย ๆ ครั้งแล้วล่ะใน สอง คลิปที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับตัว หนึ่งเจ็ดแปดสาม ETAP หรือผมจะเรียกสั้น ๆ ว่า ETAP ตัวนี้นะครับ ETAP ตัวนี้มีหน้าที่เอาไว้ tap Network จากใน ring เนี่ยออกไปหาอุปกรณ์อื่น ๆ นะครับ อาจจะ tap ออกไปหาอุปกรณ์ หนึ่ง ตัว หรืออาจจะ tap ออกไปหาสวิตช์อีกวงหนึ่งก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ ETAP เนี่ยมันมีอยู่ สาม โมเดลด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนิดนึง ตัวแรกนะครับก็คือ ETAP เฉยๆ ตัวนี้นะครับก็จะมีพอร์ตทั้งหมด สาม พอร์ตนะ ก็คืออยู่ด้านล่างนะ สอง พอร์ตเป็นตัว A ตัว B ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีด้านหน้า หนึ่ง พอร์ตนะครับ ตัวนี้เราจะเรียกว่า device port นะครับ ส่วนด้านล่างพอร์ต A พอร์ต B บางคนก็เรียกอาจจะเรียกว่าเป็น ring port ก็ได้ เพราะ สอง พอร์ตนี้เป็นพอร์ตที่เอาไว้เชื่อมใน ring นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดแอปพลิเคชันของเรานะ ring ของเราเนี่ยมันขนาดเรียกว่าไงล่ะ ระยะทางของ ring เนี่ยมันระยะไกลเกินกว่าที่แลนจะลากได้ก็คือประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเนี่ยก็มีตัวเลือกให้เลือกนะครับ เป็นรุ่นที่เป็นพอร์ตไฟเบอร์นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรุ่น ETAP หนึ่ง เอฟ และ ETAP สอง เอฟ ETAP หนึ่ง เอฟ เนี่ยนอกจากจะเป็นลักษณะของ ETAP แล้วก็ยังทำตัวเป็นคล้ายๆกับ Media Converter ไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับ สังเกตจากด้านล่างนะครับ ตัว Ring Port ของมันเนี่ยจะมีฝั่งหนึ่งเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า สำหรับเสียบแลนและอีกพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตที่เป็น แอล ซี Connector นะสำหรับเสียบไฟเบอร์ออปติกนะครับ ถ้าเกิดทำ ring ที่มีผสมกันทั้งสายแลนและสายไฟเบอร์ ผมก็จะแนะนำให้ใช้ตัว ETAP หนึ่ง เอฟ ตัวนี้เป็นตัว Media Converter เนื่องจากถ้าไปใช้ Media Converter นอกเนี่ยอาจจะมีผลในเรื่องของ Recovery Time ได้นะครับ ในส่วนที่เป็นไฟเบอร์เชื่อมกับไฟเบอร์ใน ring ก็จะมีรุ่นที่เป็น ETAP สอง เอฟ เป็นไฟเบอร์ทั้งคู่ให้เลือกใช้ด้วยเช่นเดียวกัน ด้านหน้านะครับของทั้งทั้ง สาม รุ่นเนี่ยมันจะมี label อยู่แปะอยู่นะครับ ซึ่งบอก แมค ไอ ดี ของอุปกรณ์นั่นเอง นอกจากนั้นด้านบนถ้ามอง Top View นะครับ ด้านบนเนี่ยจะมี Dip Switch อยู่ สาม Dip Switch ให้ตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Dip Switch แต่ละตัวหมายความว่าอะไรนะครับ เมื่อแกะเมื่อแกะกล่องจากโรงงานนะครับ ตัว Dip Switch จะถูกตั้งค่าเป็น off ทั้งหมดนะครับ off ก็คือเลื่อนไปทางซ้ายทั้งหมดเลย สาม ตัวนะครับ ถ้ามองจาก front view เข้าไปเนี่ย มองจากด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นว่า Dip Switch จะอยู่ทางซ้ายทั้งหมด ก็คืออยู่ในตำแหน่ง off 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 ในตำแหน่งนี้ตัวอุปกรณ์สามารถทำงานในฟังก์ชันที่เป็น ETAP ได้ หมายถึงว่า tap อุปกรณ์ให้อยู่ใน ring เนี่ยทำงานได้ปกติเลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็คือผมใช้ ETAP เนี่ยต่อตัว Panel View เข้ามานะครับ ก็สังเกตเห็นว่า Panel View เนี่ยก็ออนไลน์เข้ามาได้อย่างปกติ เมื่อเช็คสถานะของ ring ที่อุปกรณ์ใน network เนี่ยก็จะขึ้นว่าเป็น ring normal นะ แต่ว่าถ้าเราไม่เซตอะไรเลยเนี่ยในตัว อาร์ เอส Link เนี่ยก็จะมองไม่เห็นตัว ETAP นั่นเองทำให้การ diagnostic เนี่ยอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ผมจะแนะนำว่านะถ้าเกิดมีการใช้ ETAP นะครับให้ตั้งค่ามานิดนึง การตั้งค่าทำได้หลายรูปแบบมากเลย แล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนนะครับ อาจจะใช้ dip switch ให้เป็น on off แล้วเปิดโหมด boot P หรือจะเป็น off on แล้วเปิดโหมด ดี เอช ซี พี นะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์เราเนี่ยจ่าย ไอ พี ให้นะ โดยใช้เนี่ย boot P ดี เอช ซี พี tool นะครับ ถ้าใครเคยใช้อุปกรณ์ Rockwell น่าจะคุ้นเคยกับ tool ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ หรืออาจจะเซตอีกวิธีหนึ่งก็ได้ โดยใช้ อาร์ เอส Link Set ซึ่งผมจะใช้วิธีที่ใช้ อาร์ เอส Link Set นะครับในวันนี้ เขาบอกว่า default ไอ พี address เนี่ย มันตั้งค่ามาเป็น หนึ่งหกเก้าจุดสองห้าสี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยน ไอ พี ของคอมพิวเตอร์ผมนะ ให้เป็นวงเดียวกับตัวอุปกรณ์นี้ก่อน อาจจะเป็นนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งหกเก้าจุดสองห้าสี่จุดหนึ่ง จุดอะไรก็ได้จากนั้นครับผมเข้าเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์ หนึ่งหกเก้าจุดสองห้าสี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง อ่าอันนี้คือเอาไว้เช็คสถานะ Diagnostic ทั่วๆไปได้นะครับ ในเรื่องของพอร์ตต่างๆ Memory ซี พี ยู แล้วก็ Diagnostic ลึกๆ แต่ตัวหน้าเว็บเนี่ยจะทำได้แค่ Diagnostic เท่านั้นนะครับ ถ้าเราอยากตั้ง ไอ พี address เนี่ยให้มาที่ อาร์ เอส Link อาร์ เอส Link เนี่ยเวลา device มันหลุดออกไปจากวงเนี่ยมันเป็นกากบาทอย่างนี้นะครับ ถ้ามันไม่หายไป ซึ่งปกติมันจะไม่หายไปนะ ให้เราคลิกขวา remove แล้วเราคลิกตรง workstation อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะ refresh driver นะครับ จะเห็นว่า หนึ่งหกเก้าจุดสองห้าสี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะตั้ง ไอ พี ให้มันนะ โดยการเข้า module configuration แล้วก็ไปที่ port config จากนั้นเปลี่ยนครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบ ละกันนะ เพราะเป็น ไอ พี ที่ว่างอยู่ของผม เรียบร้อยนะ ผมกดโอเคนะครับ ตอนนี้ตัว ETAP เนี่ยก็จะย้ายมาอยู่วงเดียวกันกับอุปกรณ์อื่นๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน ไอ พี ของผมตามกลับไปที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด Remove เพื่อ refresh ครั้งหนึ่งนะครับ แตะที่ Workstation โอเค ก็จะเห็นอุปกรณ์ครบแล้วนะ ETAP มี Compact Logic Control Logic นะครับ ไล่ไป เนื่องจากตอนนี้ Switch เนี่ยเป็น Active Supervisor อยู่นะครับ แล้วตัว ETAP เนี่ยไม่ได้ enable ring มันก็จะไม่ได้ติ๊กตรงนี้นะครับ แต่ตัว ETAP เนี่ยมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือตัว Dip Switch ของเขาเนี่ย ก็คือตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งที่สามเนี่ยเป็นตัวกำหนดเรื่องของ Ring Supervisor นะครับ จากโรงงานเนี่ยมันจะ off มานะ แต่ว่าเราสามารถ on แบบไวๆได้ สมมุติว่าแกะกล่องมาอยากให้ตัวนี้เป็น Supervisor อ่ะติ๊กอ่า dip switch switch ที่สามเป็น on มันก็จะเปลี่ยนโหมดทันทีนะ จากเป็น participant ธรรมดาเนี่ยกลายเป็น supervisor ด้วย ผมจะลองทำนะครับ ผม dip switch อันที่สามเป็น on จากนั้นลองไปดูในโมดูล config มันนะ มันจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเปิดไฟใหม่อีกครั้ง โอเค จะเห็นว่าพอเรา dip switch นะครับ ตัว supervisor เนี่ยมันจะถูก enable ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ตอนนี้สถานะมันยังถูกเป็น backup อยู่นั่นเอง เนื่องจากตัว switch เป็น active อยู่นะครับ สรุปนะครับตัว ETAP เนี่ยซื้อมาแกะกล่องใส่เข้าไปจริงๆทำงานได้ปกตินะครับ แต่ว่าแนะนำให้ตั้ง ไอ พี เพื่อที่เราจะสามารถ ควบคุม แล้วก็สามารถเอา ETAP เนี่ยเข้าไปเป็น หนึ่งใน ไอ โอ ของตัว พี แอล ซี ได้เพื่อที่จะเอาไปทำ Diagnostic นะครับ อาจจะเขียนบนจอ Panel หรือว่าเป็น SCADA พวกนี้นะครับ ก็จะสามารถดึงสถานะของตัว ETAP เนี่ยขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ ตั้งค่า ไอ พี address ของมันด้วย นะครับ สำหรับใครที่ใช้วิธีการ boot P นะครับ ก็คือ dip switch ไปที่ on off ปิดเปิดไฟใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันจะเข้าโหมด boot P นะครับ หลังจากที่เราใช้ boot P จ่าย ไอ พี ให้อุปกรณ์สำเร็จ อย่าลืมนะครับ dip switch ไปที่ off off ทั้งคู่แล้วปิดเปิดไฟนะ ไม่งั้น เวลาเราปิดเปิดไฟนะครับ ตัวอุปกรณ์จะกลับไปเป็น boot P เหมือนเดิม ถ้า dip switch คาอยู่ที่ on off รวมถึง ดี เอช ซี พี ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่าลืม เปลี่ยนกลับมาเป็น off off ทั้งคู่ก่อนนั่นเอง นี่ก็คือทั้งหมดของ อการตั้งค่าของ ETAP Module นั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ